สื่อวิดีโอนี้นำเสนอประเด็นกระแสสังคมที่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะเพื่อป้องปรามเรียนรู้และรับมืออายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำชี้แนะ
คือมันมีของให้อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวฉันนะฉันรู้สึกว่า มันเป็นสีเทาคือหมายความว่า เขาอะคนซื้ออะ
ไม่ได้เอาเงินไปเลย ก็ได้ของ
จ่ายเติงจ่ายเงินแล้วได้ product
อ่า
สำหรับฉันฉันมองว่า มันต่างคนต่างมองคนละมุมสำหรับฉันฉันรู้สึกว่าถามว่าเขาโกง100%ไหมก็ไม่แต่วิธีการในการขายเขาอะอาจจะผิดวัตถุประสงค์
อืม
เพราะว่าเขาเป็นขายคอร์สถ้าย้อนกลับไป The iCon นะทุกคนมันคือการขายคอร์สนึกออกปะขายคอร์สเพื่อที่จะแบบทำออนไลน์ออนไลน์คือทางรอดไม่ใช่ทางเลือกอะไรตอนนู้นจำได้ไหม
อื ม อืม
แต่ก็ให้ซื้อ product ไปเพื่อไปทดลองขาย
อ่า
เธอ get ไหมวิธีการ message ที่ส่งไป
คือ หลักๆเนี่ยคือการขายคอร์สเพียงแต่ว่า
ขายคอร์ส
Product ที่ได้เนี่ยคือให้คุณไปพัฒนาการขาย
กับแต่ว่าคุณไม่มีของใช่ไหมถ้าไม่มีของอ่ะฉันมีของให้คุณไปขาย
อ่ะ ซื้อคอร์สนี้ได้ของนี้
การขายของตามหลักเนี่ยเรานั่งขายของเนี่ยตามหลักเราต้องอธิบายคุณสมบัติของสินค้าแต่ The iCon ไม่ได้อธิบายคุณสมบัติของสินค้าแต่อธิบายว่า มาวิธีการสร้างตัวตนหรือวิธีการเหมือนเรียนคอร์สออนไลน์ในการทำการตลาดออนไลน์แต่ไม่มีของใช่ไหมฉันมีของให้คุณ
อืม อืม
message มันผิดถามว่าเขาผิดไหมเขาผิดตรงนี้
แต่สิ่งที่เขาสื่อสารก็คือ
สิ่งที่เขาสื่อสารเนี่ยก็คือเหมือนขายของออนไลน์เหมือนคอร์สออนไลน์แต่มีของให้
อ่า
เพื่อไปขายหลักๆเงินที่ได้มันได้จากการขายของถูกไหม
ใช่ใช่
แต่ของอะตามหลักสิ่งการขายของที่ถูกต้องจริงอะมันต้องอธิบายคุณสมบัติของสินค้านั้นๆ
อืม
โปรโมชั่นราคา
แล้วก็มีคนมาซื้อ
ต่างๆใช่แต่อันเนี้ยมันก็เลยเป็นหมิ่นเหม่อะเธอมันแบบถามว่าเขาโกงไหมในความรู้สึกด้าว่าเขาไม่ได้โกง100%
คือต่างคนก็ต่างเข้าใจ
ใช่
แต่หนูว่ามันเหมือนอันนี้นะสื่อสารให้ดูกำกวมอ่ะ
ใช่
เออเข้าใจปะ
message ที่ส่งอ่ะมัน
มันกำกวม
ใช่
มันก็เลยรู้สึกแบบสรุปแล้วจะยังไง
อืม ด้าอธิบายชัดน้ำลำไยกับก๋วยเตี๋ยวแห้งอร่อยมากเมื่อวานฉันได้กินน้ำลำไยอีกแล้ว
เออพี่ซูโม่บอกว่าเจอพี่ด้าด้วยเขาเจอแต่
ยายซูโม่ทำไมไม่มาทัก
เขาไม่เดินไปทักนะ
และเขารู้ว่าเซ็นปิ่นพวกเรายังไม่รู้แต่
ซูโม่ไม่มาทักฉันหรอ
ใช่เขารู้ด้วยว่าพี่ด้าไปเซ็นปิ่นหนูยังไม่รู้เลยเออหรือเขาดูอจอสตอรี่
เขาพิมพ์มา
ซูโม่ทำไมไม่มาทักฉันเธอฉันเริ่มแบบเธอเหมือนไอ้นี่แล้วนะเธอเหมือนเป็นพวกแบบว่า
อยู่ในเงาเหรอ
อยู่ในเงาเหรอ
เมื่อวานเราคุยว่าคุณซูโม่คือพี่เป้
ใช่ ซูโม่คือพี่เป้คือผู้จัดการพี่ด้า
ต่อทีเนี้ย The iCon น่ะทีเนี้ยแต่เราอะรู้สึกว่าอะไรรู้ป่ะ การที่ อย่างเคสกันน่ะแล้วก็แบบบอสคนอื่นๆน่ะแกเอาเข้าจริงเขาไม่ได้แบบ ไปทำอะไรใครให้ตุยอ่ะเธอเข้าใจปะแต่ติดคุกนานนะเธอ
อืม เออแต่หนูก็คิดหนูว่า
เธอรู้สึกไหม อันนี้มองแบบใครจะทัวร์ลงอันนี้ขอโทษนะแต่ด้ารู้สึกว่า มันนานไปอ่ะ
ด้วยความที่มันเป็นข่าวใหญ่อะ ข่าวใหญ่ไงนึกออกปะซึ่งแน่นอนว่าตำรวจไทยข่าวใหญ่เขาก็ต้องแบบเออจะปีกว่าแล้วนะ
เออ เป็นปีแล้วนะเธอ เธออาไปดูนะคดีอื่นๆนะที่แบบ เขาทำร้ายคนอื่นอะมากกว่านี้
กว่าจะเข้า
เออ
ขโมยของที่อะไรที่เห็นชัดๆอะประกันได้
ใช่ อืม
ไม่ได้นอน
แต่อันเนี้ยฉันรู้สึกว่าแบบ
หนูว่ามันเป็นข่าวใหญ่
เฮ้ย เกี่ยวไหม
เกี่ยวทำให้เนี่ยคนดู
แต่ฉันน่ะรู้สึกว่าตอนเนี้ยประเทศไทยอ่ะเป็นระบบกฎหมายเป็นระบบกล่าวหา
จริง
คือโดนกล่าวหาถ้าเกิดยังไม่ชัวร์ศาลยังไม่ตัดสินน่ะก็ต้องเข้าเรือนจำก่อนเนาะ
ๆใช่
ทีเนี้ยฉันรู้สึกว่ามันควรมีสถานที่ที่ไม่ใช่รวมกับนักโทษ แกเขา get ไหม
คือกักไว้แยก
มันอาจจะต้องเป็นแบบหอพัก
อื
หรือแบบ
ม
ชีวิตเขาต้องไม่เหมือนนักโทษอ่ะ เออแต่อันเนี้ยกลายเป็นว่าเขาเป็นนักโทษรอการพิจารณาเลยอ่ะ
อืม
เออมัน
ก็โดนเรียกว่าเป็นนักโทษไปเลย
ใช่ทั้งที่ศาลยังไม่ได้ตัดสินเลยว่าเขาว่าผิดจริงหรือไม่ผิดจริงอ่ะในความรู้สึกด้ารู้สึกว่ามันควรจะต้องเป็นสถานที่อ่ะ แยกไหมอ่ะสมมุติถ้าไม่ให้เขาประกันตัวมันก็ต้องเป็นสถานที่แยกไปไหม
เออบอกมีคนบอกว่าค่าเสียหายเยอะก็เกี่ยว
เกี่ยว
ถ้ามูลค่ามันรวมกันเยอะมากๆอ่ะก็โดนหลายกระทง
ใช่เกี่ยว
แล้วก็
หลายกรรมหลายวาระถูกต้อง
มันมีคลิปนั้นด้วยไงคุณแม่ที่เรื่องทองอ่ะ ที่ออกมาพูดที่ไม่ใช่ออกมาพูดที่ทำคลิป
อืม คือ
อันนั้นก็โดนเรื่องข้อหาโฆษณาเกินจริงไง
ใช่ มันผิดวัตถุประสงค์การขายของขายของที่ถูกต้องอ่ะเธอระบบสมมุติว่าระบบที่มันมีแบบเหมือนตัวแทนนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยตามหลักเธอเห็นไหมส่วนใหญ่เขาต้องขาย product
ใช่
มาก่อน product ต้องมาก่อน
ขายของแล้วบางทีอ่ะคนก็ไปตุน product เพื่อให้ตัวเองแบบได้เงินเยอะขึ้นได้เลื่อนขั้นขึ้น
ใช่ แบบขายระบบตรงอ่ะ
อืม
เออซึ่งเอาเข้าจริงอ่ะเจ้าของรวย
ใช่เพราะว่าขายไปเรื่อยๆเรื่อยๆคนที่ได้ก็คือคนที่มาทำก่อนอยู่ข้างบนขั้นบันไดอะไรอย่างนี้
เธอรู้สึกไหม อืม เอซูโม่ชาแนลทั้งตัว
ชแนลทั้งตัวเลยนะครับ
เมื่อวานบ้าเมื่อวานใส่แจสเปา
เออเขาเลิก
ไม่ได้ชาแนล
ใส่แบรนด์เนมแล้ว
ไม่ใส่แบรนด์เนมแล้วจ้า
ชีสมถะ ชีสมถะแล้วเดี๋ยวนี้ชีโปงแล้ว
เนี่ยเสื้อยังพรมทองเลย
เออ 320 เออ200
200 บาท
300แล้วสมถะแล้ว
เออ
เดี๋ยวนี้เขาจะเปลี่ยนไปกระเป๋าผ้าแล้ว
กระเป๋าสีดำชาแนลอ่ะใช่เมื่อวานนี่วันนี้ก็สีน้ำเงินสีน้ำเงิน
น้องดีนทุกวันนี้ก็สั่งเนี่ยกระเป๋าใน TikTok เนี่ยใช้ไปเอาโรงเรียน่
ใช ถูกต้อง
พอเสื้อหรือเปล่าแม่ที่เหลือแนวหมด
<laughs>
แต่อย่างคดีอ่ะอย่างเรื่องของนาราก็คือคนรวมตัวฟ้องแค่ห้าหกคน
เออมันก็แค่ยังไม่แบบฉ้อโกงประชาชนใช่ไหมเคสดารา
อืม โดนฉ้อโกงประชาชนเหมือนกัน
ห้าคนเองเหรอ
ห้าหกคน
ห้าหกคนก็ฉ้อโกงประชาชน
แล้วปีกว่าเหมือนกัน แม่
อืม
เพราะตอนนั้นเหมือนแบบ เขาฟ้องถึงที่สุดอะคนที่มาฟ้องอะ5-6 คน
แล้วตอนเนี้ยออกมาก็ชดใช้คนเหล่านั้นไปแล้ว
ชดใช้คนเหล่านั้นรวมทั้งคนที่ไม่ได้มาฟ้องชีก็ชดใช้ให้
เออ
ใช่แล้วคนที่มาฟ้องด้วย
แต่นารา เป็น case study นะว่าแบบคนเราอะตกต่ำลงไปสุดๆอะขึ้นมาสุดได้เหมือนกันอะดูเด็
ก็จริง ถ้าคนเราเนาะคนเราถ้ามันจะรอดมันก็รอดได้
แกฉันเชื่อนะคนเราพอมันตกแบบจุดต่ำสุดใช่ป่ะตกไปให้สุดอะมันเหมือนลูกบาสพอมันต่ำสุดมันเด้งสูง
เออ
เธอสังเกตคนที่แบบต่ำสุดจริงๆแต่ถ้ารักดีนะแต่ถ้าไม่รักดีก็ไป
เออ เหมือนแบบเขาเรียกว่าคนเคยไม่มีข้าวกินอะ
เออ
แล้วพอวันหนึ่งอะมันได้กินปุ๊บมันก็ไม่อยากจะไปอยู่ในจุดที่ไม่มีกินแล้วไงแม่มันก็ต้องทำให้ตัวเองผลักขึ้นมาได้ตลอด
ใช่ เอ อ คุณด้าใส่ดูแพงค่ะ
เออ
<laughs> แกต่างหูฉันน่ารักปะ
มารับเงินได้เลย
แกต่างหูฉันน่ารักไหม
สวยมากหมาพุดเดิ้ล
น่ารักมากคุณดูเด็กกล้องดูเด็กแก
หมาพุดเดิ้ลคืออะไรคะ
ไม่ฉันซื้อใน TikTok
อ๋อเหรอ
แกมันน่ารักมากน่ารักมาก
แต่ feel เคสนาราของนารายังไม่คนฟ้องเยอะเท่าเขานะ
แต่เคสแอน
เพราะของเขาข่าวใหญ่กว่านะ
นาคนเยอะไหม
ของพี่นาไม่รู้ detail เลยแต่ว่าเป็น
ฉันว่าแอนนาก็คน
ระบบเดียวกันระบบเดียวกันก็คือบอกว่า
ฟ้องเยอะ เหมือนกัน
จ่ายมาแล้วได้ของเป็น
สมัยกล่องสุ่ม
feel นั้นเรื่องเดียวกัน
สมัยนั้น สมัยนั้นอืม
ส่วนของนาราคือของไปไม่ทันลูกค้าที่โดนอ่ะคือเอาเงินมาหมุนแล้วเงินไปไม่ทันไงก็เลยโดน
ยายซูโม่คือใครทำไมไม่มาทักฉันตัวต่อตัวเพราะอะไรรู้ได้ไงว่าฉันไปตั้งแต่เที่ยงแล้วก็อ้ำมา4 โมงเย็น
พี่ซูโม่เขาเป็นแบบคนรวยที่อยู่เฉยๆป่ะเอาจริงๆเขาถึงมาดูไลฟ์ได้เขาถึงมาแบบสวัสดีค่ะ
เขาบอกว่าเขาเลี้ยงหมาอยู่
วิกระเป๋าน่ารักมากเลยยาย่ากระเป๋าน่ารัก
ของไอนาพี่แอนนาก็ปีกว่าแล้วนะ
ของอะไร ฮะ
Shopee มา
เอ้ยน่ารักเนาะดูดิ
ไล่ส้มไล่ส้ม
1,000 กว่าบาทเอง
กระเป๋าน่ารักอ่ะเธอเดี๋ยวนี้เขาฮิตกันไม่แบรนด์เนมกันแล้วเนาะ
ใช่
ใช่เดี๋ยวนี้เด็กรุ่นใหม่เขาไม่ซื้อ
ไม่
ไม่แบรนด์เนมกันแล้ว
อย่างนี้คืออะไรก็ได้ที่สวยคนถือ
ไหว จริง
จริงๆ
เหมือนที่
เพราะว่าทุกวันนี้กระเป๋าก็ใช้ปีหนึ่งปี2 ปีก็กว่าจะเปลี่ยน่
ใช เออแต่จริงเดี๋ยวนี้ฉันก็ไม่ซื้อใหม่ละแบรนด์เนมหรือกูควรขายแบรนด์เนมให้หมดเลยวะ
เขาขายกันไปหมดแล้วแม่กว่าแม่จะเริ่มขายอ่ะ
เอาเหรอ <laughs> ราคามันตก
เขาขายกันหมดแล้วเนี่ย
ราคามันตกตอนเนี้ย
แม่เก็บไว้เหอะหนูว่าเก็บไว้เหอะไหนๆซื้อมาแล้ว
ใช่ เออเนาะ
ดีกว่าไปขายให้มันตกราคา
เออ ราคาตกฉันก็เลยแบบไม่ขายแล้วก็ไม่ซื้อใหม่
เอาไว้แต่งบ้านเอาไว้แต่งบ้าน
ไม่เผื่อให้น้องดีนเป็นสินสอด
เออโอ้โหถึงตอนนั้นชาแนล
แต่พูดเลยนะจ๊ะลูกสะใภ้ฉันน่ะ
ยังไงคุณแม่
ทองฉันสามารถให้เป็นสินสอดได้เลย
เอ
เพราะว่าฉันซื้อทองไว้ตั้ง
อ
17,000
เออจนตอนนั้นก็คือเป็นล้าน
บาทละแสน
ลูกพูดเลยพูดเลย น้องดีแต่งงานสามารถให้ทอง10 บาทได้สบายๆ
โอ้ยตายละ
ดีแต่งบาทละแสนแล้วนะ
ก็จริง
ให้ทอง10 บาทได้สบายฉันแบบยังหน้ายิ้มอยู่เลยเพราะว่าฉันจะเอาทองล็อต 17,000ให้ไป
ไม่รอจ่ายใหม่เลยเหรอคุณแม่ เออ
ให้ล็อตใหม่ทำไม
จะเอาบาท100,000
เออ ได้ได้นิ่งว่าสอยนี่ใส่เลขลัดที่สินมาแล้ว
เออมีายทวงแทน
ได้แล้ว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 
เออเพราะว่าเขาอะไรนะคะวันที่เท่าไหร่นะที่จะได้
20เมื่อวานเขาโอนไว
เดี๋ยวฉันต้องไปทวงบ้างแล้ว
เมื่อวานนานาโอนไวโอนตั้งแต่19แล้ว
แล้วรอบนี้มีนักข่าวมาถามไหมคะ
นักข่าวเมื่อวานเจอนักข่าวนักข่าวก็ถาม คุณแม่ happy ไหมงวดนี้ happy หรือเปล่า
ถามอีกแล้ว
ถามอีกแล้วฝ่ายเร่งรัดหนี้สินกูทั้งประเทศเลย
มีคนช่วย
เออน่ารักน่ารักช่วยทวงด้วยนะทุกคน
มีคนบอกว่าคนจองเป็นลูกสะใภ้เต็มเลย
พูดซะอยากเป็นลูกสะใภ้เขาบอก
บอกเลย เพราะว่าอะไร เดี๋ยวจะเอาล็อต17,000เนี่ย เวลาขอใครแต่งงาน
โอ้โห
เออ อีกกี่ปีวะเนี่ย
อุ้ยเพราะว่า ถ้าบาทละแสนก็เป็นล้าน
จะไม่ลืมใช่ไหม
ฮะ
จะไม่ลืมใช่ไหม
ไม่รู้ถ้าตอนนั้นฉันยังไม่ได้เป็นอัลไซเมอร์
เออ เผลอๆเนี่ยเก็บจนลืมมีจริงนะคะ
ไป หยิบล็อก80,000มา
เคยเห็นป้าที่มีอันเนี้ยเหมือนเขาเป็นลูกคนรวยแล้วเขาบอกว่า
แล้วยังไง
เพิ่งเจอว่าบัญชีนี้มีเงินค้างอยู่2 ล้านทำอะไรดีใน TikTok
เฮ้ยเลิศจังเลยว่ะ
อ๋อเคยเห็นเคยเห็น
เลิศจังเลย
มีคลิปใน TikTok เขาบอกว่าเพิ่งเจอบัญชีนี้มีเงินค้างอยู่2 ล้านเอาไปซื้อเลยดี
ถ้าเป็น
อยากมีอย่างนั้นเนาะ
ฉันอยากส่งเลขบัญชีไปให้เขาเลยอะ
จริง
ส่วน
ขอ 2,000 ค่ะอย่างเงี้ย
ไปเอาเงินแม่ในกางเกงก่อนซักผ้า
200ก็ยังดี
ซูโม่บอกกว่าจะได้แต่งทองลงไป16,000แรงไม่มีทางไม่มีทาง
ทองในโลกใบนี้ไม่มีทางหล่นลงไปค่ะอะไรก็ตามที่อยู่ยงคงกระพันแล้วไม่สูญหายสูญเสียไปในโลกใบนี้ไม่มีทางมูลค่าลดลง
ดีใจกับดาด้าด้วยเอาจริงนานาน่ารักนะ เออแต่ว่า
ก็ทุกวันนี้พี่นานายังขายของช่วยพี่ได้อยู่เลย
ใช่ใช่นางขายของช่วยด้าทุกคนก็พูดดีๆกับเขา
เออ
เข้าใจยังสำหรับด้าด้าก็พูดดีๆกับเขาแต่นักข่าวถามฉันบอกว่าแม่แล้วทำไมเขาคืนแม่คนเดียว
เธอ อ้าว
อ้าวอ้าว
บ้านักข่าวบอกเขาคืนคนอื่นใจเย็นๆนักข่าวชอบเสียมไง
เออ
นักข่าวชอบเสียม
พูดไปเรื่อยนะ
เขาคืนคนอื่นคนที่แบบว่าไม่ได้มีแบบคดีกับเขาอะ ซึ่
เขาก็นี้
งถ้ามีคดีก็เดี๋ยวรอไปชั้นศาลเอาถูกปะล่ะ
ถ้าหนูเป็น อย่างเห็นไหมว่าเคสของพี่นานาก็คือไม่ได้โดน
ได้ประกันตัว
ใช้ได้ประกันตัว
เออได้ประกันตัว
เพราะว่าคนที่ฟ้องรวมตัวกันอ่ะมันไม่ได้เยอะแล้วก็พอประนีประนอมได้
17 คน
อ๋อจริงเหรอรวมกันเหรอ
แต่ 17 คนแต่ว่าเหมือนศาลก็ให้ประกันตัวแสดงว่าเขาดูอาจจะดู
อ๋อแปลว่าประนีประนอมได้
อาจจะดูเนื้อหาในนั้นอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็อย่างที่ดูแล้วก็รู้สึกว่าลูกหนี้แบบพี่นานาคงจะหามาคืนได้
เออ
นี่อาจจะ
เออฉันก็มองว่าแบบนั้นอืม
ศาลอาจจะมองอย่างนี้ เพราะบางคนเป็นหนี้ปุ๊บโดนฟ้องปุ๊บอะคือต้องขายทุกอย่างจนมันดูไม่เหลืออะไรแล้วอะแล้วเขาจะเอาอะไรมาทำมาหากินอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยพี่มายาไทยเมื่อก่อนพี่เป็นสไตลิสต์เหรอพี่เป็นสไตลิสต์อยู่ช่อง3เหรอพี่มายาไทย
จริงเหรอ
อุ้ย เมื่อก่อนทำเสื้อผ้าให้นานานะคะแล้วพี่เจอด้าหรือเปล่าอ่ะ
พี่มายาไทยเลิศนะ ก็ต้องเคยเจอแหละป้าต้องเคยเจอแหละ
เจอด้าบ้างไหมอะพี่มายาไทย เอออยากไปนิวซีแลนด์มากเลยพี่เขาทำร้านอาหารอยู่นิวซีแลนด์
ใช่เพราะตอนนี้
โอ้ยเลิศ
อยู่เมืองนอกไปแล้ว
อ๋อใช่ทำเรื่องเล่าด้วยนี่พี่มายาไทย
อุ้ยอีก20 ปีต้องมีคนมาเม้นอย่างนี้ของฉันบ้างแน่เลยอ่ะเจอพี่ซิมตอน20ที่ ถ่าย The Take Hormone นะคะหนูก็
ซิมไปไลฟ์นอกอวกาศแล้วอะ
เออ
ทำเสื้อผ้าให้พี่ซิมมาค่ะ
ตอนนั้นโอ้
อย่างเงี้ย
ว่าไง
แก
แฟน
ไม่ต้องอะไรหรอกเมื่อคืนวันพุธไปทำรายการแฉ
อย่างเงี้ยแล้ว
มีรปภตึกแกรมมี่หน้าสตูเลยมาใหม่เด็กวัยรุ่นเลยแบบ
อ่า
แบบรุ่นน่าจะเป็นรุ่นซิมหรืออะไรอย่างเงี้ย
โอ้หรอ
เออประมาณเนี้ยรปภแบบหน้าตาเด็กๆเลยแบบเด็กวัยแบบเหมือนแบบเพิ่งทำงานเพิ่งเริ่มต้นทำงานอะมาถึงปุ๊บพี่ดาด้าป่ะ
รปภหรอ
ก็จะได้ด้วย
ครับบอกใช่ใช่
ใช่ไหม
ผมเป็นแฟนคลับพี่ตั้งแต่สมัย
อืมน่ารักนะ
Virgin Hits ตอนเรียนตอนนั้นผมเรียนอยู่มัธยม
น่ารักนะ
Virgin Hit คืออะไรอ่ะ
วิทยุ
วิทยุไง
วายเด็กเพชรบูรณ์ไม่รู้จักเด็กเพชรบูรณ์เธอไม่ใช่เด็กกรุงเทพ
รู้จัก105.25 ขึ้นบึงสัมพันธ์หรือเปล่าล่ะ
เมื่อถึงก็จะมาต้องเปิดใจ
ก็ไม่รู้จักเหมือนกัน
ช่องทางของเรา
วายเด็กเพชรบูรณ์ไม่รู้จัก Virgin Hits
คืออะไรไม่รู้
ไม่มันเป็นวิทยุ
อ่า
มันเป็นวิทยุที่แบบ
โอ้ยสัญญาณมันถึงไหมล่ะถ้าสัญญาณมันถึงเดี๋ยวจะเปิดฟังให้
คนฟัง ตอนนี้ไม่มีแล้ว
อ่า
เขาบอกผมแบบฟังตั้งแต่มัธยมแกตลกมากบอกหู20 กว่าปีที่แล้ว
งั้นก็แก่กว่าหนูปะ
อุ้ยแต่ Virgin Hit เราก็ทันนะ
ไม่ Virgin Hits รุ่นนี้
อ๋อเหรอ
อันนี้อายุเท่าไหร่
อ๋องั้นก็
มีอยู่
อ๋อ
เห็นไหมนี่นางอายุเท่ากันทันสมัยก่อนนี่เธอฟัง Virgin Hits แต่มัธยมปะเห็นปะ
Virgin Hit ดังจะตายเขาบอก Virgin Hit ดังจะตายอ๋อตอนนั้นพี่ด้าก็ทำอันนี้
ดัง ฉันเป็นดีเจอยู่ Virgin Hits ตอนนั้นฉันอายุแบบก็เรียนจบใหม่ๆอายุ21 22อะไรเงี้ยยังวัยรุ่นอยู่
อ่า
22 23
แล้วเมื่อก่อนเขาบอกว่าเวลาเป็นดีเจคือมันไม่เห็นหน้าใช่ไหมแล้วพอออกไปสื่อออกไปเห็นหน้าคนก็จะแบบว่าอุ้ยเสียงคนเนี้ยหล่ออย่างเงี้ยใช่ไหม่
ใช่ ตกใจ ใช ใช่
เป็น culture ใหม่ๆ
ใช่คนก็จะตื่นเต้นว่าเฮ้ยเดี๋ยวด้านหน้าอย่างนี้เหรอตอนแรกนึกว่าลูกครึ่ง
เออสุลต่าน แต่ไม่ทันรุ่นแม่ด้าอ้าว
ด้านรุ่นแรกเลย Virgin Hits มันจะมีแบบรุ่นแรก
ก็ อ๋อใครมีใครบ้างมีใครบ้าง
รุ่นเปิดคลื่น รุ่นนั้นก็มีพี่บอยดาด้า
อื
อะไรอย่างเงี้ย
ที่พญาไทบอกว่าแบบทัน
ม
บอยดาด้า
ค่าในกล่อง
แล้วพอดาด้าออกมา Virgin เอ้ยออกจาก Virgin มาแกรมมี่ใช่ปะก็เขาก็เปลี่ยนเป็นบอยนานา
ครึ่ง
อ๋
ครึ่งลูก
เข้าใจยัง
อ ก็เลยเป็นที่มา
ใช
ข่องลุงบอยกับพี่นานา
แต่เคสนานาเนี่ยนานาก็อยู่
ครึ่งลูก
Virgin Hits ตอนที่ฉันน่ะสอนจัดรายการนานานะ
อืม
ก็คือมา train กับฉันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อที่บอกว่าตัดสายสะดือเหรอ
ถูกต้องค่ะประมาณนั้นค่ะเข้าใจยังลูกครึ่ง
ครึ่งลูก ครึ่งลูก
ครึ่งลูกเขาบอกครึ่งลูก
อยู่ในกล่องสยาม
ครึ่งเสี้ยว
ครึ่งลูก
อยู่ในกล่องสยามพร้อมดีเจเชาเชาเฮ้ยอัน
เออแต่ฉันอย
นั้น EFM แล้ว
ากลองไปทำเอไทม์อ่ะเห็นเด็กจุฬาไปทำแล้วอยากทำอ่ะ
เป็นดีเจเหรอ
เออ
เธอพร้อมเหนื่อยเหรอ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะอยู่แค่เนี้ยนี่
เธอเขาลองเด็ก
เปิดเพลงได้เลยนะคะ
เดี๋ยวนี้เขารับไปนี่ดีเจออนไลน์เดี๋ยวเธอลองไหมล่ะ
แต่เดี๋ยวนี้ มันจะเห็นหน้าซิมแล้วไง
อยากลองทำนะ
มันไม่ได้แบบ
แต่ตอนนี้เขาเห็นหน้าแล้วเป็นแบบรายการแบบออนไลน์แล้วแบบ
เห็นหน้าแล้วเขาเป็นไลฟ์
อ๋อ
จัดรายการแล้วก็แบบเห็นใน TikTok อะไรอย่างเงี้ยแหละ
เอออยากทำอ่ะอยากทำอ่ะที่เขาไลฟ์ใน TikTok อ่ะ
เออเดี๋ยวฉันถามให้เอาป่ะ
เออเอา
เออ
ขณะถามค่าตัวก่อนถ้าถูกไม่ไป
แต่ว่า
พอ
แกเดี๋ยวนี้
ทุกวันนี้ก็เหนื่อยพอแล้ว
เขาไปเอาแบบนี้พวกจุฬาคทาธร
ใช่นั่นแหละ
เนี่ยเด็กรุ่นใหม่เต็มเลย
เออ
เพื่อเธอ
เพื่อ
มาเต็มเลย
หนูจะมีแฟนจากตรงนี้ก็ได้
เต็มเลยเดี๋ยวอะไรฉันถามให้ว่าเขาจะเปิดรับสมัครเมื่อไหร่
อยากทำรายการนี้มาก
รายการอะไร
ของพี่ดาวอ่ะที่เป็นแบบ T-Pop แล้วมานั่งคุยกันอ่ะ
อ๋ออันนั้นยากจ้ะ
เออ
ยากเธอ
น่าจะต้องอยู่ตึก GMM สัก20 ปี
ค่ะอันนั้นยาก
แต่พี่ด้าเลือกถูกนะที่ไป GMM ตอนนั้นเนาะ
ถูก
เพราะตอนนั้นก็ยังไม่ได้แบบ
ต้อง ยังไม่บูม
ตึกใหญ่เวอร์ขนาดนี้อะถูกไหมล่ะ
มา ตึกใหญ่อย่างนี้แล้ว
เพราะตอนนั้นก็มีแกรมมี่แล้ว
แก
แต่ก็ไม่คิดว่ามันก็จะใหญ่ใหญ่ขึ้นขนาดนี้ใช่ไหมล่ะ
ไม่เมื่อก่อนมันคือ อย่างนี้
ก็อันดับหนึ่ง
ระดับหนึ่งเมื่อก่อนยิ่งใหญ่กว่านี้อีก
ก็คือยิ่งอยู่ยิ่งปัง
คือเมื่อก่อนอะวิทยุอะเขาจะมาเป็นแบบเป็นสิ่งที่แบบวัยรุ่นชอบใช่ป่ะมันก็จะเหมือน GMMTV ตอนเนี้ยวิทยุอะรุ่นฉันนะก็จะเป็นแบบเหมือน
อืม
GMMTV ตอนเนี้ย แล้วก็พอตอนหลังวิทยุมันเริ่มแบบว่าเหมือนมีแต่คนแก่ดูฟังอะแล้วก็แบบไปด้านออนไลน์อะ GMMTV เขาก็บูมเมื่อก่อนเอไทม์บูมมาก
แกรมมี่มีตั้งแต่ 2527โอ้ยหนูเพิ่งดูทีวีตอนม.6
ใช่
เอง
แกแกมี่มีมานานมากแล้วแล้วก็เป็นแบบ บริษัทใหญ่มาตั้งนานแล้วจิม
โอ้ยไม่รู้จักหรอกคืออะไรแกรมมี่ฟังแต่อาสยาม
อยาก
ตอนนี้เขายังตีกันนั่นแหละใครจะไม่รู้จักแกรมมี่บ้างแม่โอ้โห
แกไม่รู้ฟังแกมมี่โก
ใครจะไม่รู้จักแกรมมี่
อ่ะแล้วเธอเคยฟัง Hot Wave ไหม Hot Wave เคยฟังปะ
อุ้ยสมัยก่อนฮอตเวฟ
Hot Wave เคยฟังไหม
ไม่คือ
อ่ะสมัยวัยรุ่นน่ะเธออาจต้องยอมรับว่าวิทยุมันอยู่ในกรุงเทพนะแต่ Hot Wave อะ
ใช่
แต่เมื่อก่อนมันมี Radio Vote เลยนะที่มันทั่วประเทศอะเธอได้เธอแบบตอนนั้นมันมีแมส satellite อะไรอย่างเงี้ย
คือมันอะไรอย่างเงี้ยมันต้องเริ่มจากคนในบ้านฟัง
แล้วตอนนั้นอะ
อยู่ๆหนูจะไปแบบแม่เปิด Hot Wave ให้หน่อยแม่บอกเฮ้ยเอามาจากไหน
ไม่แล้วตอนเด็กๆเธอฟังวิทยุไหม
นึกออกปะไม่มี ฟัง
เพราะบ้านเธอทำวิทยุ
ใช่
บ้านนี้แม่เขาเป็นดีเจ
บ้านนี้ก็เป็นดีเจเหมือนกัน
พ่อแม่เขาเป็นดีเจ
เป็นทำวิทยุเหมือนกันก็ฟังแต่คลื่นแม่ไงทุกเช้าเปิดแล้วดังมากแล้วหนูก็ทำไงรู้ไหมพอเขาต้องเช็คไงว่าเพลงเปิดอยู่ไหมมีคนจัดไหม
เออ เขามอนิเตอร์ตลอด
เขามอนิเตอร์ตลอด
บ้านเธอทำวิทยุ
เปิดดังมากทุกเช้าเดินไปปิดทุกเช้า ปิดปุ๊บนี่รำคาญแล้วแม่ก็เปิดใหม่
ไม่แล้วอย่างเพชรบูรณ์มีคลื่นวัยรุ่นไหม
ก็จะเป็นคลื่นบ้านหนูเนี่ยแหละไม่เขาจะแบบวัยรุ่นตอนเช้า
อ๋อ
ลูกทุ่งตอนบ่ายอะไรอย่างเงี้ยสากลตอนเย็น
อ๋อ อ่า
แล้วก็วนมาลูกวัยรุ่นตอนดึกอีกรอบ
อ่าแล้วเธอ่ได้จัดรายการไหมตอนเด็กๆอ่ะจัดรายการกับแม่มีไหม
ใช ได้ มีค่ะที่หนูเคยมีเสียงอัดสปอตโฆษณาด้วยนะ
หรอ เอ้ย
เออจริงๆพูดยังจำบทได้เลยพูดว่าอย่าเพิ่งหมุนคลื่นหนีไปไหนเดี๋ยวกลับมานะคะ จริงๆ
ตอนเด็กๆอะเหรอ
เป็นดารา
อ๋อเหรอ
บ้านฉันเป็นดารา
งั้นบ้านเธอก็ต้องมีสตูดิโออัดเสียงอะไรอย่างงี้เลย
โอ้ยยิ่งใหญ่เลยตอนนั้นน่ะแต่มันมีช่วงที่คสช.
อ่าใช่ที่เขาเอาวิทยุชุมชนคืน
ตามสัญญาหายโซะเละ ตอนเนี้ยทุกวันเนี้ยนกเข้าไปไข่
แล้วสตูยังอยู่ไหม
ยังอยู่เป็น
ที่บ้านยังแบบ
ตอนนี้น่าจะเป็นแบบไดโนเสาร์อะไรเข้าไปอยู่ละ ป่ารกร้างอะไรเต็มไปหมด
ใส่เลย
เละเทะไปแล้วตอนเนี้ย
นางเลิศนะนางเกิดมาเป็นดาว
ดิฉันอยู่ตรงวงการนี้มานานค่ะตั้งแต่2 ขวบ
ตั้งแต่ขึ้นวิทยุ
เดี๋ยว
ไม่แล้วแบบแล้วเธอก็แบบไปอยู่กับแม่ในสตูไหมเวลาจัดรายการ
อ ยู่ตลอดหนูอยู่ห้องดีเจตั้งแต่เด็กมาตลอดจริงๆแล้วแม่หนูก็เป็นแบบ
หรอ เออไม่น่าละนางทำแบบเลยแบบมีแบบ
อย่างเงี้ยพูดอะไรให้ดูมาตั้งแต่เด็กไงก็เลยเคยเห็นตั้งแต่
เลยเออเลย
เราก็เลยจำ
เด็ก
ชินเลย
ภาพ
ใช
ชินฉันว่าน้องดีนก็คงเป็นอย่างเงี้ยเนาะเหมือนเห็นฉันตั้งแต่เด็กอ่ะนางก็เลยแบบมี
่ ใช่น้องดีก็จะเห็น
skill การพูดอ่ะ
ก็เลยงงไงว่าเวลาเจอคนที่แบบ
เออเขียนไม่อาย
เอ้ยเป็นไร
แต่ว่าอะไร
<laughs> แล้วบ้านเนี้ยแสดงว่าเป็นเหมือนบ้านฉันพูดเสียงดังทั้งบ้าน
เป็น
ใช่ไหมบ้านแก
โอ้โหแม่หนูอะ
บ้านไหนเป็นพิธีกรดีเจจะพูดเสียงดังทั้งบ้าน
อ้าวว่าไง แม่
แล้วเปิด speaker ป่ะ
เปิด เดี๋ยวกำลังไปเนี่ยอยู่ไหนแล้วล่ะจริงๆอย่างนี้เลย
ได้ยินทั้งหมู่บ้านเลย
บอกแม่โทรศัพท์อ่ะมันรับฟังอันนี้ชัดแล้วไม่ต้องไปพูดขนาดนั้น แล้วแม่หนูก็เป็นทั้งชีวิตเลยนะเป็นฟรีแลนซ์ทำชีวิตอย่างเงี้ยมาตั้งเหมือนหนูเลย
ไม่ทำงานประจำ
ไม่มี
แล้วทุกวันนี้แม่เป็นฟรีแลนซ์ไหม
ทำ แม่เคยเป็นแค่แบบแม่เคยเป็นแค่พนักงานประจำแค่แบบ 2-3 ปีที่แม่เคยบอกสุดท้ายแม่ก็ออกไปขายของแม่ก็มาเป็นดีเจแล้วก็ไปขายตรงแล้วก็มาขายแอมเวย์จนขายแอมเวย์ปัจจุบันก็อยู่ได้สุด
เออ เออ
ใช
ใช่
่
เนี่ยซื้อฟิลเตอร์ได้นะ
ต่างจังหวัดนี่ไม่กรุงเทพเขาสั่งออนไลน์กันหมดแล้วต่างจังหวัดยังเคาะบ้านขายอยู่เลย
ถามทุกวันนี้ที่บ้านแม่แกยังไปขอบ้านขายอยู่หรอ
ไม่ได้เคาะบ้านขายแต่ว่ารู้จักขายรู้จักเจ้าประจำขายเจ้าประจำอย่าง
เอาประจำ ก็จะดูแล
แต่ confirm ว่าแม่
เดียวดูแล
ส่งไวนะคะเพราะสั่งโปรตีน
นี่ลูกค้าประจำอีกคนหนึ่งพี่จอย
เออเดี๋ยวฉันว่าจะสั่งโปรตีนเหมือนกัน
ส่งไวมากส่งไวมาก
เออ
แต่เสียดายไม่มี TikTok Shop TikTok Shop ก็ต้องดาราพาช็อปเดี๋ยวนี้
ก็นี่ไงบอกให้แม่มาขายของให้ฉันเร็ว
บอกแล้ว
แล้วนางขายไหมน่าจะขายไหม
แม่บอกนางแล้วบอกว่ารอหนูบอกว่ามีรายได้เดือนละล้านก่อนเดี๋ยวจ้างนางมาเป็นแม่บ้าน
แล้วก็
เป็นพี่สาย
บอกแม่เนี่ยว่างๆอ่ะแม่ก็แบบแม่ไปนี่สิขายของให้ดาด้าพาช็อปนะ
เอ้ยนางขายนะนางปักตะกงปักตะกร้านะ
อ๋อ
นี่บอกนางแล้วว่าบอกว่าเดี๋ยวเนี่ยเอาน้ำหอมดาจองไปให้ขายที่ตลาดแถวบ้าน
โอเค เออ เออฝากไปวางขายดิอ่ะแล้วเดี๋ยวทำราคาส่ง
นางเลยบอกว่าเดี๋ยวนางอ่ะกดไปลองก่อนแล้วอย่าเอาไปวางดูว่าลูกค้าจะชอบไหมเพราะว่า
ไม่เดี๋ยวเบิกของได้ไหมให้แม่นางอ่ะ
ทุกวันนี้ตลาดนัดแม่ฉันอะซุ้มแม่ฉันมีทุกอย่างเป็นดาราพาช็อปเลยจ้ะแข่งกัน เวอร์ชันเพชรบูรณ์
แต่ชื่ออะไรนะคุณอะไรนะแม่อะไรนะ
แม่แสดงตัวซีดูอยู่ไหม
แม่ดูอยู่หรือเปล่าแม่แสดงตัวตน
ทุกวันนี้แม่ไม่เปิดวิทยุแล้วแม่เปิดดีเจดาราพาช็อปทุกวัน
เพราะดูลูกสาว
ดูลูกสาวเช็ค
เออดูลูกสาว
กลัวหายหรือกลัวอะไร
คว้าไปกับผู้ชายหรือเปล่า
ไปค่ะไม่ต้องห่วง บอกเลย
วันนี้ซิมคุยสนุกนะ
อ้าว
เหมือนแบบสาวมิสทีนขอบ้าน
โอ๊ยแม่เมื่อก่อนแม่ดูทำมิสทีนด้วย
เอาจริงเหรอ
มิสทีนแคตตาล็อก มีจ้ะมีหมดผ่านมาหมดแล้วค่ะ
มี วิแม่ทำมาหมดแล้วเนา
แม่แคตตาล็อกตอนนั้นเลยตอนเด็กอ่ะใครไปโรงเรียนปุ๊บเอาไปด้วยลูกเอาไปให้เพื่อนดู ใครสั่งวงวงวงจริงๆ
สร้อยมีสร้อยเครื่องประดับ
เอออ่ะใครสั่งอะไรอ่ะจ่ายตังมาเก็บไปให้แม่แล้วก็เอาของให้เพื่อนครูเคยจะขายหมดค่ะตอนเด็กอ่ะ
จริงเหรอแล้วครูก็จะรู้ว่าซิมครูอยากได้เครื่องสำอางอันนี้
อ่ะเอาแคตตาล็อกมาสิลูก และเวลาตอนสอนด้วยนะ
แสดงว่า ซิมทำมานานแล้วแค่เปลี่ยนแนวเฉย
ฟังนะกับอีการขายของเนี่ยบ้านฉันตั้งแต่สมัยยายตาด้วยนะตากับยายคนอื่นเขาทำไร่ทำนาหมดเลยนะตรงนั้นอ่ะบ้านหนูขายของ
เออเออ เออเลิศอ่ะ
แล้วก็เปิดทีวีให้คนอ่ะมานั่งดูเก็บวันละคนละ2
เลิศ
บาท3 บาท
แต่กูลฉันน่ะมีฉันคนเดียวที่บ้าขายของนะ
อืม
จริงปะ
คนอื่นเขาทำอะไร
ดูคนอื่นเขาเป็นเศรษฐีนี เขาอยู่นิ่งๆเขาไม่ทำอะไร
เออ
แต่ฉันรู้สึกว่าอยู่นิ่งๆอ่ะรวยกว่า
ใช่ไงคุณแม่ ก็บอกแล้ว แล้วน้องดีนก็เป็นด้วยนะ
เขาให้เงินทำงาน
น้องดีนก็เป็นด้วยนะ
น้องดีก็ชอบขายของน้องดีก็ชอบ
ไม่ใช่อยู่นิ่งไม่ได้ค่ะ
เขาบอกว่าดีที่ไม่เป็น
เดี๋ยวก่อน
แก จะบอกว่า
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นางมาประชุมเนี่ย
จะอะไรมาดูอะไรใคร
ที่ เมืองทอง
ใครหรอ
แม่หนูใน MV ไง
อ๋อตกใจนี่พูดดิไอคอนกูก็เลยตกใจว่าฮะยังมีอีกเหรอดิไอคอนน่ะ
อ๋อใจ ใจก็
ออกมาทัน ล้อเล่นไม่เคย
ไม่แต่จะบอกว่าสมัยดิไอคอนบูมอะแกพวกบอสต่างๆอะชวนฉันเยอะมากเลยนะ
โอ้เอาจริงๆนะ
แบบ ฉันก็เลยบอกว่าไม่ถนัดค่ะไม่ถนัด
คืองานแบบเนี้ยมันเป็นงานที่ให้ความหวังคนน่ะหนูมองว่า
ไม่ถนัด ฉันไม่ถนัดฉันปฏิเสธฉันบอกว่ามันไม่ถนัดเพราะว่ามันเหมือนแบบ ไม่ทำแบบฉันเป็นคนแบบขายของแบบหยิบ product มาพูดสรรพคุณน่ะ
โชว์พูดไม่
แล้วป้ายยาได้
คือเรารู้สึกว่าแบบเนี้ยมันขายปุ๊บไปเลยอ่ะแล้วมันจบมันไม่ต้องมาคอยแบบ 1 2 3 4ลูกน้อง
เออ ใช่ แต่อันเนี้ย เออให้มาสร้างทีมแบบอุ๊ยกูทำไม่เป็น
ทีมดาด้า
<laughs> ทำไม่เป็น
เอาไหมลองไหมลองไหม
ไม่ได้เนี่ยมีคนเดียวเองเนี่ยดูเด็
เออจริง ทีมดาด้ามีใครบ้าง2 คนค่ะ
เออซิมและจอยจอยและซิม
จอยและซิมจอยและซิมซิมและจอย
แล้วที่ได้เป็นมงกุฎเพชรเมื่อไหร่เอ่ยถ้ามีสองคน
เนี่ย
เออมงกุฎทองมงกุฎเพชรมงกุฎแพลตินัมมีไหม
ไม่มี เนี่ยพนักงานมีแค่นี้เข้าใจยัง
คุณแม่ทำเป็นขั้นให้หนูบ้างดิ
ได้ฉันเป็นแพลตินัมเธอเป็นอะไรดี silver ก่อน
ประตูน้
โอ้โห
silver ก่อนเธอเป็นประตูน้ำ
ทำมาตั้งนานได้เป็น silver เอาเป็นประตูน้ำ
ได้ฉันระดับมงกุฎเพชร
ไม่เราเป็นระดับแบบนี้ดีกว่า
ระดับมงกุฎเพชรเธอเป็นอะไร
อันนี้ บิ๊กซีโลตัสเซ็นทรัลเดอะมอลล์
อ่ะแล้วก็พารากอน
พารากอนวันแบ
พารากอน
ำก้อนสยาม
งคอกไอคอนสยาม
ตอนนี้ฉันอาจจะดูแค่เป็นแค่บิ๊กซีก่อนเธออยู่ใต้บิ๊กซีอีกทีหนึ่ง
อันนี้แล้วกัน
บิ๊กซีมินิ
ท็อปแลนด์
มินิ
ท็อปแลนด์คือห้างแถวบ้าน
อุ้ยโอ้โหแรง
ชื่อท็อปแลนด์
จริงเหรอมีเหรอมีหลายสาขานะ
โอ้ยมีจ้าเมื่อก่อนตอนเด็กดังมาก
เพชรบูรณ์เหรอ หรอ มันคืออะไรวะเนี่ย
ไม่ใช่ท็อปแต่ชื่อท็อปแลนด์ไม่ใช่ท็อป
เด็ก เฮ้ยน่าสนุกนะวันหลังมาคุยแบบระหว่างแบบคนใช้ชีวิตอยู่ต่างจังหวัดกับในกรุงเทพอ่ะ
สนุกจริง
ท็อปแลนด์คืออะไรท็อปแลนด์
ท็อปแลนด์เป็น
เพชรบูรณ์
ห้างระดับดังของจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะห้างเนี้ยมีทั้งหมด4ชั้น
เฮ้ยใหญ่นะ
เออขายทุกอย่างแบบหลากหลายรวมกันชั้น1
เออ
2 3 4ชั้น4ก็จะเป็น game center มีคาราโอเกะมี
อุ้ย
food อาหารอะไรต่างๆ
เป็นห้างเลย
เป็นห้างจริงๆเลยตอนนั้นไม่มีท็อปแลนด์บิ๊กซีไง
เหมือนพาต้าเหมือนพาต้า
อ่ะใช่แต่ไม่ใหญ่ขนาดนั้นนะแต่จำได้แค่ว่าตอนเด็กอ่ะคือรถหาที่จอดวน
เออเออ ฉันรู้แล้วอันเนี้ยเหมือนตั้งหัวเสง
วน 3-4 รอบ อ่าใช่อ่ะหนูรู้จักตั้งหัวเสงเป็นห้างอย่างนั้น
ประมาณตั้งหัวเสง เออ ประมาณนั้น
ที่จะแบบว่าไม่ได้สูงมากไม่ได้ใหญ่มากแล้วเป็นแบบห้างสมัยก่อนมันจะต้องเดินวนเนาะถึงจะเดินเดินครบอะเดินวนแค่นี้ไม่ได้มีแบบสับเปลี่ยนอะไรมากมายเดินวนเดินวนเดินวนแต่ละชั้น
เออ เออใช่ใช่ อ่า
ตอนนั้นดังมากๆเพราะว่ามี KFC
หุย
KFC มาเปิดโอ้โห
แกกันมี KFC คือยิ่งใหญ่นะ
รุ่งเรืองมากคือเสาร์อาทิตย์เฝ้ารออย่างเดียวไปกิน KFC
<laughs>
แล้วอันนี้คือในเมืองนะ
แต่สมัยขนาดเด็กกรุงเทพสมัยเด็กๆอ่ะสมัยแบบย้อนกลับไป30 40 ปี30 ปีที่แล้วเออประมาณนั้นอะ38 ปีอะไรอย่างเงี้ยตอนฉันแบบรุ่นน้องดีนอะ
ขอลองหาเปิดให้ดูเลยท็อปแลนด์
รุ่น 7 ขวบ8 ขวบแกการไปกิน KFC คือแบบสนุกมากยิ่งใหญ่มาก
มันคือยิ่งใหญ่ มันคือยิ่งใหญ่ ท็อปแลนด์เพชรบูรณ์นะเดี๋ยวเปิดให้ดูจนเขามีแบบเขาเรียกว่าห้างท็อปแลนด์เนาะจนมีโรงแรมคือแถวนั้นแบบ
อุ้ยยิ่งใหญ่นะ
เป็นอย่างนี้
เอ้า
อันนี้คือหนีแค่นี้
เออ เอ้ยถือว่ายิ่งใหญ่
แต่ตอนเด็กอ่ะมันคือแบบใหญ่มากแม่นี่ป้ายดูสิ
แกก็เหมือนแบบเหมือนโลตัสปัจจุบันน่ะ
อ่าใช่
เหมือนโลตัสเหมือนฉันว่าเหมือนตั้งหัวเสง
เฮ้ย
เนี่ยเหมือนตั้งหัวเสง
อันนี้แบบรูปเก่ามากนี่เลย KFC สมัยป้ายเก่าอ่ะแม่
ห้างใหญ่เท่าดาว่าเท่าประมาณตั้งหัวเสง
ผู้พันยังหน้าเด็กเลยเหรอผู้พันยังหน้าเด็ก
ผู้พันยังหน้าเด็กอยู่เลยอ่ะผู้พันเซนเดอร์
ใช่
KFC อ่ะ
ผู้พันยังแบบยังไม่ต้องถือไม้เท้าเลยอ่ะ
เออ แล้วพอแบบมันแล้วทีนี้มันก็เริ่มมีโลตัสบิ๊กซีอะไรมาแล้ว
อ่า
เออมันก็เริ่มโทรมแล้วก็ไม่มีคนไปแล้ว
ก็ซบเซาลงไป แล้วตอนเนี้ยมีคนไปไหม
แล้วตอนนี้โลตัสบิ๊กซีก็ไม่มีคนไปแล้ว
อ้าวแล้วเขาไปที่ไหนกัน
แมคโครก็ไม่มี
อ้าวแล้วเขาไปที่ไหน
ย้ายออกหมดแล้วคนเพชรบูรณ์
แล้วคนเพชรบูรณ์ทำอะไร
เหลือแต่คนปู่ย่าตายายรับเงิน500แล้วบอกว่าเดี๋ยวอยู่ทีละเดือนทีละเดือนแค่นั้นแหละ
ไม่แต่เพชรบูรณ์อะถ้าบริหารดีๆอะมันเป็นเมืองรองที่มันเป็นเมืองที่การท่องเที่ยวได้เลยนะ
ใช่ แม่มันพร้อมทุกอย่างวัฒนธรรมที่เที่ยวที่อยู่อาศัยแล้วมันมี
อืม เขาค้อใช่ไหมเขาค้อ
ใช่เขาค้อภูทับเบิกมันมีที่ให้ทำเศรษฐกิจอีกแบบเยอะมาก
เยอะมากจริง
เราไม่ต้องมาบอกนะคะว่าทำไมแม่ดิฉันไปบริหารดิฉันไม่ได้เรียนบริหารค่ะ ดิฉันไม่ได้เรียนบริหารมานะคะดิฉันไม่ไปบริหารค่ะ
ลงไหมคะสมัยหน้าลงไหมคะ
เดี๋ยวเจอแน่พี่ปอย ชื่อพี่ปอยชื่อพี่ปอย
ตอนหาเสียง
อบจ
ตอนหาเสียงอะตอนหาเสียงต้องทำเสียงยังไง
กราบสวัสดีค่ะ
แต่ถ้าซีไปสมัครอบจก็น่าสน
ได้แล้วก็เดี๋ยว
ใช่แกไปสมัครเดอบต
เขาจะยื่นแบบอันนี้ใช่ไหมซองแล้วก็บวกใบปลิวบวกเงินใช่ไหม
เออใบปลิวใบปลิว เออ
ฉันยื่นโทนเนอร์แพด
รับ
น่าจะได้สวยค่ะ น่าจะได้สวย
เบอร์สี่อะไร
อย่าลืมมาร์กหน้าก่อนลงคูหานะคะ
ลอง
อย่าลืมมาร์กหน้าก่อนเข้าคูหาเลือกตั้งนะคะอย่างนี้นะอย่าลืมมาร์กหน้าก่อนเข้าคูหาเลือกตั้งสรุปโดนผิดจ้ะแจกของขวัญอีก
แต่ไม่ถึง3,000
เพราะว่าพ่อหนูก็เล่นการเมืองอยู่จนถึงวันนี้
แล้วพ่อเป็นอะไร
เป็นอบต
อ๋อนี่ไงเธอไม่ลงแหละอบตฉันว่าเธอเหมาะ
ลงก็บอกอยู่ว่าลงเดี๋ยวเจอแน่เดี๋ยวไม่มีอะไรทำลงแน่
อีกหน่อยเนาะ อีกหน่อยเนาะ เธอไปฉันเดี๋ยวฉันจะไปช่วยฉันจะไปช่วย
อีกแก
ฉันอยากรู้
เป็นอันนี้หรอโฆษกหรอ
ค่ะ ฉันเป็นแบบผู้
โฆษกพรรคหรอ
โฆษกพรรคเดี๋ยวเป็นโฆษกพรรค
ไม่ผู้ช่วยหาสิ่ง
ผู้ช่วยหาเสียง
อุ้ยดังแน่เลยว่ะ
ตลกดิแกถ้าเกิดแกไปหาเสียงเดี๋ยวฉันจะวันหนึ่งฉันจะขับ
แม่ ถ้าแม่ไปหาเสียงช่วยหนูหนูว่าคนกาวอ่ะ
ไม่แล้วพี่น่าจะร้องเพลงแบบอาจารย์เอก
หนูว่าคนกาวอ่ะถ้าพี่ด้าไปช่วยหาเสียงอ่ะ
แต่ถ้าเกิดแกลงเดี๋ยวฉันจะไปช่วยหาเสียงที่เพชรบูรณ์
โอเคได้
อบต
เดี๋ยว ขอสร้างภาพลักษณ์ดีๆก่อน
อะไรนะอะไรนะ
เต้
<laughs> นี่ไงแล้วก็ทำให้
พี่ใหม่เอาพี่มายาไทย
ไม่ พ่อพักพี่เต้ใช่ไหมแล้วเธอก็ทำนโยบายอบตคือทำตรงนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเอาศูนย์ไดโนเสาร์มาอยู่ตรงนี้ เป็นสวนไดโนเสาร์ Jurassic Park ต้องอยู่ตรงนี้
แข่งกับกาฬสินธุ์
แต่น่าทำนะ แต่ไหนก็เป็นความฝันพี่เต้แล้ว
ขอนแก่นเขาแค่กระดูกใช่ไหมแต่ว่าของเธอเพชรบูรณ์เอาเป็นแบบตัวเป็นๆแล้วก็เวลาขึ้นต้องเป็นการ hiking คือปีนเขาคอเพื่อไปดูไดโนเสาร์
เอางี้เป็นส่วนตัวเลี้ยหู้ดีกว่าเพราะว่า เลี้ยหู้มาจากไดโนเสาร์พื้นฐานมันน่ะก็ทดแทนกันได้นี่ ให้มาดูเลยดูเลยดู
เป็น
เออสวนลุมก็มี
เดิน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 
ไดโนเสาร์แบบมินิ
น่าทำจะตาย